สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ จูเนียร์มาเที่ยวที่ไหนครับวันนี้
มาเที่ยว เอ่อน้ำน้ำตก
อะไรนะ น้ำตกนะคะ
ใหญ่
น้ำตกเจ็ดสาวน้อยนะ ที่จังหวัดสระบุรี
อะ
อ่า
อะอะ
ครั้งแรกของจูเนียร์นะคะ กับน้ำ บรรยากาศโดยรอบนะคะ สวยมาก ก็คือเราลงมาถึงจุดที่เป็นน้ำตกอ่ะ เราจะรู้สึกได้ถึง ถึงบรรยากาศที่แบบเย็นๆเลยนะคะ ดูสิ มีปลาด้วยนะ เดี๋ยวแม่ลงไปถ่ายรูปอ่า บรรยากาศน้ำตกนะคะ เย็นๆเลย มีปลาด้วย โอ้ดูปลาสิ น้ำใสมากเลยค่ะ บรรยากาศสวยงามมาก จูเนียร์ครับ น้ำใสไหมลูก
ไหน
สวยมากเลยใช่ไหม ไหนเห็นปลาไหมลูก
สวย
ไหนปลาอยู่ตรงไหน
ไปอู
ไหน้ น่ะไง เห็นปลา โอ้โห สวยมากเลยนะคะธรรมชาตินะ
ได้เยอะมากด้วยด้านหน้า
ไหนครับ โอ้ ปลามาเป็นฝูงเลย ไหนจูเนียร์มันมีอะไรลูก
เขาเรียกแมงมุมน้ำหรือเปล่า
แมงมุมเหรอ
แล้วแม่เข้าไปอ่ะ
แมงน้ำเปล่าเขาเรียกอะไรนี่ไง
โอ้บรรยากาศนะคะ น้ำตกเจ็ดสาวน้อยนะ วันนี้ไม่ค่อยมีคนนะคะ ก็น้ำเย็นมากครับ น้ำตกสวยไหมครับ
สวย
โอ้โห เย็นสบายเลยเนาะ
ใช่
อ่ะ เดี๋ยวเราเที่ยวน้ำตกเสร็จแล้ว เราเข้าที่พักกันแล้วเดี๋ยวเราไปเล่นสระว่ายน้ำกันนะคะ สวัสดีค่ะ
เท้า
จูเนียร์มาถึงบ้านพักแล้วนะคะ
บ้านทำเดินนี่ไง
บ้านชมวิวนะคะ
สวยไหม
อ่า ตัวนี้จะเป็นบ้านพักราคา สามพัน บาทนะคะ วิวของบ้านพักนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย วิวสวยมาก อันนี้คือหน้าบ้านพักเรานะคะ อ่า บ้านชมวิวนะคะ อยู่ที่ จังหวัดนะคะ สระบุรีนะคะ ใกล้ๆโคราชเรานะ บรรยากาศดีนะคะ อันนี้เป็น เป็นวิวหน้าบ้านพักนะ อันนี้จะเป็นตัวบ้านนะคะ พักได้ทั้งหมด สี่คนนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะ ตรงนี้ก็จะมีที่ให้นั่งเล่นนะคะ อ่า ในตัวห้องนะคะ ก็จะกว้างเนาะ มีทั้งหมดสี่เตียงนะคะ เป็นเตียงแยกให้
พี่จ๋า
ห้องน้ำ มีตู้เย็นนะคะ มีทีวี มีโซฟานะคะ จูเนียร์ปิดได้ไหมครับ อ่ะ แล้วแม่เรามาเล่นซ่อนหากันดีกว่า โอเคไหม
โอเคเดี๋ยวจะได้ได้นะ
อ่ะ จูเนียร์ไปซ่อนแม่แล้วแม่จะนับนะ
ไปตรงไหน
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ จูเนียร์อยู่ไหนนะ อ่ะ อยู่ตรงไหนอะป๊าป๊าเห็นไหม
ไม่เห็นเลย
อยู่ตรงนี้หรือเปล่านะ อ้าว ไม่มี เฮ้ย เฮ้ย อยู่ไหนนะ อุ้ย อุ้ย อะไร อะไรอยู่ตรงเนี้ย อะไรอยู่ตรงนี้นะ จ๊ะเอ๋ อยู่นี่เอ
แม่ไม่เห็นเลยไม่เห็นตรงนี้เลย
ง ใครแอบทีนี้
ตุ้น
แม่อยู่นี่ฟังนี้นะวันนี้ฟังนี้
แม่ จะได้แล้วนะ
ว่า
หนึ่งสองสาม
อาหาป๊าป๊าดีกว่าให้ป๊าแอบอ่ะป๊าแอบแล้วแม่จะถ่ายคลิปให้
เย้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 
อ่ะจูเนียร์นับจูเนียร์นับ นับเลยอ่ะป๊าป๊าไปแอบนะ
หนึ่งสอง
เอานับสิอย่ามอง
อ้ามองอย่ามองอ่ะโอ้ไม่เอา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เอานะ อยู่ไหนนะอาหารอ่ะอยู่ไหนนะ
เห็นขาแล้ว
ใช่ไหม อยู่ไหนนะ
มันเข้าไม่ได้
ป๋าก็ไม่รู้จักซ่อน
ไม่แต่เตียงมันต่ำไง
อ่าแค่นี้ลูกโหหอบอะไรมาเล่นเนี่ย
ของเล่น
รถไฟโทมัสเหรอ
ใช่
โหรถไฟโทมัสและของเพื่อนนะคะ ไปที่ไหนก็ต้องหอบไปนะ จะเล่นอะไรวันนี้ เอาเรียงกันเหรอลูก
ไป
เอามาไม่ครบนะเนี่ย มีกี่อันเองเนี่ย
กี่อัน
เล่นได้อยู่เนาะ
ใช่
ไหนโทมัสมาให้เพื่อนๆดูหน่อยเป็นแบบไหนโทมัส โอ้ไหนดูสิ
นี่
โทมัสเบอร์หนึ่งนะคะ
ค่าสิบบาทสิบ
ไม่ใช่ ตอนนี้มันยี่สิบบาทแล้ว
ยี่สิบบาทแล้ว
ค่ะยี่สิบบาทแล้วแพงขึ้นแล้ว
แม่จะมีหิมะด้วย
อ่า โทมัสมีหิมะด้วย อีกอันหนึ่งโทมัสอะไรอ่ะ
ไม่ใช่โทมัส
อันนั้นอะไรครับ
ฮีโร่มีกระต่ายด้วย
อ๋อ อันนั้นตัวฮีโร่
นี่มีกระต่ายด้วย
อ่าเบอร์ห้าอะไรอ่ะ สีแดงอะไรอ่ะ สีแดงเบอร์ห้า
เจ เจม
เจมส์
โทมัส
โทมัส
เพอร์ซี่
เพอร์ซี่โอเค
ไม่ใช่ไม่ใช่เพอร์ซี่
อะไร
โทบี้
โทบี้ โอ้ สวัสดีครับโอ้โห
ค่ะ
มาเล่น มาเล่นน้ำเหรอ
ใช่
ลึกไหมครับ
ลึก
อ้าว ลึกอยู่นะเนาะ ว้าว ลอยลอยลอย
ไม่ที่ก
สระว่ายน้ำที่
ตัวบาบาบา
รีสอร์ทนะคะ ไร่กุสุมานะคะ อ่า ประมาณนี้เลย บรรยากาศก็ร้อนนะคะ แต่ว่า <laughs> จูเนียร์อยากเล่นเนาะเลยรีบพามาก่อนเลย มีสไลเดอร์ด้วยนะคะ แต่ว่าจะสูงหน่อยเนาะ จูเนียร์ไม่น่าจะกล้าเล่นนะคะ อ่าลอยเองได้เปล่า ลอยเองได้ไหม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ลอยเองได้ไหมครับ
อะ
ลอยเองได้เปล่า
ไม่ได้
เอาทำไมอ่ะ
จะมันจม
ไม่โจ้มีห่วงยางกลัวอะไร หนูพี่จ๋าว่ายไปแล้ว อ่ะอ่ะนั่งแค่บนนั้นก็พอลูก อยู่บนขอบก็พอ แต่ถ้าหนูลงไปข้างล่างหนูก็ไม่จมนะ เพราะว่ามัน ว้าว ว่ายเป็นไหมนะอ่ะจี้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 โอ๊ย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  โอ๊ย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 ใครว่ายเป็นไหมนะ โอ้วันนี้ก็หัดว่ายน้ำอ่ะ แม่ปล่อยแล้วนะ ไม่จมครับ เพราะว่าเรามีห่วงยาง ว่ายเลยทำงี้
ตีขาตีขา
ตีขาอาตีขา
เออดีดเลยดีดเลย
อาตีขาไป
อ่ะตึงตึงเออ
เอ้หัดว่ายน้ำนะคะ โอ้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 จูเนียร์เหมาเลยสระนี้ เออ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  จูเนียร์เหมาเลยครับ มีสไลเดอร์ด้วยใช่ไหมบอกป้าสิป้ากล้าขึ้นหรือเปล่า
ไม่ได้หรอก ป้าคุณบอกฉัน
นี่จะเป็นน้ำตกเล็ก <laughs>
ไม่ฟังเลย
เออน้ำตกเล็กๆโอ
ไหลไป้ทางนั้นเลย
สวยจังเลย
แม่ไม่ไหลไปทางนั้นเลย
เออไหลไปทางนั้นเลย
แม่
ครับ
แม่ขึ้นเลย
นี่ไงนี่ไงมีกระถาง อืมอืม พระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะคะ บรรยากาศรอบๆนะคะ สวยมาก อันนี้จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งนะ ฝั่งหนึ่งของรีสอร์ทนะคะ พาจูเนียร์มาเดินเล่นนะคะ ธรรมชาติ ต้นไม้นะคะ ต้นใหญ่มาก แม่ดูสิ อู้ ต้นใหญ่มากเลย จูเนียร์เดินสะพานนะเดินมาเลยครับ แม่รออยู่ ไม่ไม่ตกลูกหนูตัวเบาๆเอง มันไม่หักหรอก มันเป็นเหล็กอยู่แล้วครับ เดินมาเลยอู้มีนกด้วย จูเนียร์มาเดินดูธรรมชาตินะคะ ตอนเช้าอากาศดีมาก ค่อยๆเดินมาเลยครับป้าเปิดประตูรอแล้ว <laughs> ไม่ต้องกลัว กลัวทำไมอะลูก อู
มันตกไม่ได้หรอก้
บรรยากาศนะคะ
น้ำก็
อู้มีนกด้วย มีอยากกินอะไรครับลูก ข้าวผัดใช่ไหมคะ
ใช่
ไส้กรอกนะคะ
ใส่กล่องก็ม
เอาจับเลยีจับเลย
อ่าไส้กรอกก็มี
ใส่กล่อง
อ่า แล้วจะมีอะไรอีก มีไข่ดาว มีขนมปัง มีกาแฟนะคะ ตอนเช้า
เออ เออ
อันนี้จะเป็นอ่าฟรี
เออ
จับเลยลูก
อาหารเช้านะคะ หนึ่งฟรีอาหารเช้าเนาะ
อืม
เออ
ด้านหลังก็จะเป็นวิวน้ำตกนะคะเดี๋ยวนะ
ข้างก้อนนี่ไง
<laughs> กินอะไรลูก
มีบอลป้าตรงเท
อ่ะเอาตักเองเอาตักเองเออ
เท เท
อ๋อ ให้ป๊าป๊าเทให้
เทให้
เทเองได้ไหม
เทไม่ได้
เนี่ยก็ถืออยู่เนี่ย
มาแล้วกลับมาแล้ว
<laughs> ให้ป๊าป๊าลองเทให้สิให้ยกให้สิ
เอาเลย
ยกให้พี่จูค่อยๆกินนะครับ
พอ
โอ้โหกินโอวัลตินน่ะ
พอจิบจิบ
กินเยอะเลย
ร้อนไหม
ไม่ไม่โดนอ่ะ
อ่ะ
อ่าอ่อยร้อนค่อยกิน
ข้าวไม่กินน่ะ อืมอาหารเช้าของพี่จูเนียร์นะคะ
อืม อ่ายกเลยทีนี้ยกเองได้แล้วนะ
อาหารเช้าของพี่จูเนียร์
อ่าค่อยๆจิบจิบอ่ะ
โอ้โห เก่งจังเลย
อ่าโอเค
กินโอวัลตินเองก็เป็นด้วย ร้อนไหมครับ หรืออุ่น
อ้วน
ๆ อุ่นๆ อ่า หลังจากกินข้าวเสร็จแล้วนะคะ จะกลับบ้านแล้ว ไหนเอาวิ่งไปเลยครับ
ไอติมแล้
ไหนรถจอดตรงไหน
ว
เราจะ
จูเนียร์กินข้าวอิ่มไหมครับ
ก่อนกลับเราจะ
ติม
อิ่มเหรอ
บาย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 ผึ้งใหญ่
โอ้โห ดูสิ เนี่ย
บายบายผึ้งหลวง
ตรงนี้จะเป็น อ่า
เหลืองไหน
อืมนู่น
ผึ้งมีมีรังผึ้งรังใหญ่นะคะ
ผึ้งหลวงเรียกผึ้งหลวง
ครึ่งหลวง
ต้นไม้ใหญ่มาก ต้นอะไรอ่ะพี่
ไหน มันเป็นงิ้ว
ครึ่งหลวง
ต้นใหญ่มากเลยสวยมากนะคะ
แต่ไม่รู้มัน
ครึ่งหลวงเป็นสีเหลือง
อ่ะ จูเนียร์ครับ บ๊ายบายก่อนค่ะ
บ๊ายบา ยเราจะจอดตรงนี้